สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับบ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีโดยประมาณนะครับผมซึ่งวันนี้ดาวดินก็ยังอยู่ที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ ตึก สิบสอง ชั้น สี่ นะครับ ซึ่ง วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ก็จะ ที่ของการในการรีโนเวทด้วยตนเองนะครับผมซึ่งวันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับผม ไปดู เมื่อวานมาสำรวจหน้างานแล้วนะครับ ผมว่ามีสิ่งไหนที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตกแต่งทาสีนะครับ ผมก็ ส่วนวันนี้นะครับ เริ่มงานนะครับ เนื่องจากว่าเวลานะครับ ปิดประตูในส่วนของ เหล็กดัดนะครับ ผมพอปิดล็อกปุ๊บเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าลูกบิดตัวนั้นจะล็อกไม่ได้นะครับ ผมเนี่ยลูกบิดจะล็อกไม่ได้นะครับนี่ มันทำให้ยื่นนะครับ ก็เลยจะทำการเปลี่ยนลูกบิดใหม่นะครับ ผม ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลูกบิดที่ว่าให้มันไม่ต้องยาวขนาดนี้นะครับผม เพื่อที่ว่าเวลาเรา ในส่วนของการเวลาเราล็อกประตูนะครับเหล็กดัดด้านหน้าแล้วนะครับ ผม ในส่วนของประตูตัวนี้นะครับ ก็สามารถล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนนะครับ ผมแม่กุญแจเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งประตูด้านหน้านะครับ ผมก็ใช้เป็นแบบนี้นะครับผม นะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ สามารถล็อกได้นะครับ เนื่องเวลาเราถ้าเราปิดประตูนี่นะครับ ผม ปิดประตูนะครับ ปุ๊บนะครับปิดประตู เหล็กดัดนะครับ แล้วก็เราก็ปิด ในส่วนของบานนี้ ถึงแม้มีลูกกุญแจโผล่อยู่อย่างนี้นะครับ ผมก็สามารถปิดได้นะครับดู นะครับเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นลูกบิดมันยาวนะครับพอมันยาวปุ๊บเนี่ยทำให้เวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยลูกบิดมันไปชนตัวนี้นะครับ ทำให้ ล็อกไม่ได้นะครับปิดไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับประตูด้านหน้านะครับ ต่อไปจะทำการเปลี่ยนลูกบิดประตูด้านหลังนะครับ ผม ในส่วนของ มุงลวดนั้นใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้นะครับมุงลวด ทีนี้ ลูกบิดประตูด้านหลังพังแล้วนะครับนี่ อย่างนี้นะครับนี่ถ้าเวลาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ปล่อยให้ขึ้นแต่ถ้าเรามาฝั่งนี้ไม่ขึ้นนะครับนี่ต้องมาต้องอย่างเงี้ย พังแล้วนะครับ ไปทำการเปลี่ยนนะครับ ถามว่าล็อกได้ไหมล็อกได้นะครับ ผมแต่ว่า ครับล็อกได้นะครับเปิดไม่ได้นะครับ ล็อกได้เลยนะ แต่ว่า ทำการเปลี่ยนใช้ลูกบิดที่ประตูด้านหน้านะครับ ผม ที่เราเปลี่ยนออกมานะครับ จะมาทำการเปลี่ยนใช้ตัวประตูระเบียงแทนครับ ลูกบิดประตูด้านหน้านะครับ ที่เราเปลี่ยนออกมานะครับ ผม ก็จะเอามาใช้ ใส่ประตูด้านหลังนะครับ นี่ก็คือเป็นส่วนประกอบนะครับ ลูกบิดประตูด้านหลังนะครับทำการเปลี่ยนใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ของเดิมนะครับที่เราเปลี่ยนออกมา ที่พังนะครับส่วนนี้ของใหม่นะครับผม จะเห็นว่าของใหม่นะครับนี่ ถ้าเราหมุนไปฝั่งนี้มันก็จะ คืนนะครับหรือว่าหมุนฝั่งนี้ มันก็จะคืนฝั่งนี้ก็คืนนะครับนี่ เราล็อกปุ๊บ นะครับ เราปลดฝั่งนี้ก็ ก็จะปลดออกนะครับ นะครับ ก็จะออกมาได้นะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าปลดล็อกก็ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนประตู ลูกบิดนะครับบานประตูระเบียงด้านหลังห้องครับ หลังจากเปลี่ยนลูกบิดเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ทำการถอด นะครับ สุขภัณฑ์นะครับ ที่ถอด นะครับออกไปนี่เป็นพวกกระจกพวกชั้นวางนะครับส่วนตัวนี้ ยังถอดไม่ได้นะครับเนื่องจากไม่มีวาล์วปิดน้ำนะครับ ถอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อ ชิ้นใหม่มาเปลี่ยนใส่นะครับเผื่อได้ตำแหน่งเดิมก็จะ ใส่พวกเข้าไปเลยนะครับผมแต่ถ้าตำแหน่งใหม่ก็จะเจาะแล้วก็โดนเติมกระโปงอุดนะครับทาสีใหม่สำหรับห้องน้ำนะครับ ถอดไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนในห้องก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผม ถูไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้จะย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้ามาแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ถูใหม่อีกรอบนะครับตอนเฟอร์นิเจอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านบนนะครับถอดนะครับพวก ที่ไม่ได้ใช้นะครับออกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วเก็บสีอีกทีนะครับ ติดราวผ้าม่านนะครับวันพรุ่งนี้ ด้านหลังก็ ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เอาตัวซิงค์ล้างจานมาวางไว้พรุ่งนี้จะเดินสาย นะครับผมแล้วก็ ทำท่อน้ำทิ้งนะครับผมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับวันพรุ่งนี้ เปลี่ยนโคมไฟใหม่นะครับ ส่องสว่างไม่ค่อยเพียงพอนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ดาวดิน เรื่อยมานะครับผม วันนี้เป็นวันรีโนเวทวันที่สองแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เยอะขึ้นนะครับ โอเคนะครับสวัสดีก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ